สวัสดีครับ 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน มาแล้วครับ คุณผู้ชมครับ ภารกิจสกัดกั้นชายแดนไม่เคยแผ่ว เมื่อวานนี้กองกำลังบุรพา หรือกกลบุรพา โดยชกคลองหาด จัดการรวบยกแก๊ง ปฏิบัติการเดินเท้าสุดเข้ม ทหารพราน และชุดลาดตระเวน ลุยตรวจพื้นที่ทำกินของชาวบ้าน บ้านเขาช่องแคบ สระแก้ว เป้าหมายคือป้องกันอาชญากรรม และการลักลอบขนแรงงานเถื่อน ระหว่างปฏิบัติหน้าที่ก็เจอเข้ากับรถกระบะมิตซูบิชิไทรทันสีดำ ทะเบียนสุพรรณบุรีต้องสงสัยขับออกมาจากชายป่า ทหารส่งสัญญาณให้หยุด เข้าตรวจค้นปุ๊บ ก็เจอของกลางทันที คนขับเป็นนายสุชาติอายุ ห้าสิบแปด ปี ชาวคลองหาดนี่เอง และที่ซ่อนอยู่ข้างในคือ แรงงานชาวกัมพูชาอีก หก คน ชาย สาม หญิง สาม ไม่มีเอกสารใดๆทั้งสิ้น ชัดเจนครับว่านี่คือกระบวนการนำพาแรงงานผิดกฎหมาย ทหารเราจับได้คาหนังคาเขา งานนี้ส่งตัวผู้ต้องหาและแรงงานทั้งหมดไปสภ.คลองหาดดำเนินคดีตามกฎหมายเรียบร้อย คุณผู้ชมครับ กระบวนการเหล่านี้ยังทำกันอยู่ไม่หยุด คุณคิดว่าโทษสำหรับผู้นำพาแรงงานเถื่อนแบบนี้ควรจะหนักขึ้นอีกแค่ไหน เพื่อให้หลาบจำและไม่กล้าทำอีก คอมเมนต์มาแชร์ความคิดเห็นกันด่วนนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม ช่อง 28HB NEWS ข่าวร้อนที่คุณต้องรู้ เราจัดให้ถึงใจ สวัสดีครับ